โอเค ตอนนี้สวิตช์ยังไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์ นี่ทำงานแล้ว อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาเชื่อมตู้ใหญ่ขึ้นครับ เชื่อม เสียง inverter ทำงานแล้วนะครับ นี่ ลุย ล่อตัวดัดเลยทีนี้ อ่ะกด ช้ากว่าฮะ มอเตอร์ตัวนั้น3 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ไอ้ตัวนี้ดึงไปกี่แอมป์ อ่ะ 95 แอมป์ 40 แอมป์ เกือบ100 แอมป์เนี่ย โวลต์ 21 โอเค อ่ะ เชื่อมเลย ดูที่ CO ได้ไหม โอ้ ไม่ระคายผิวแฮะ ไม่ระคายผิว
ท่านผู้ชมทางบ้านครับ ท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นอู่หรือว่าที่ต้องใช้ เกี่ยวกับตู้เชื่อมหรือปั๊มลมนะครับ เราก็ จะเป็นต้องใช้ inverter แปลงไฟแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านเพื่อใช้กับ อุปกรณ์นอกสถานที่นะครับ เช่นในป่าหรือในออฟโรด หรือแม้แต่ในสนามแข่งนะครับ ก็คือต้องใช้ inverter เชื่อมนะ เพราะว่าในป่าหรือว่าในสนามแข่ง แน่นอนครับ หากระแสไฟที่แรงๆที่จะเชื่อมนั้น ยากเต็มทีครับ นะ ทางเราเองก็ประสบปัญหา การเชื่อมในสนาม หรือเข้าป่าเช่นเดียวกันครับ นะ แล้วเราก็เลยไปซื้อ inverter ที่มีขายทั่วๆไปใน ท้องตลาดนะครับ เริ่มตั้งแต่ 1,500 วัตต์ 4,000 วัตต์ 6,000 วัตต์ แล้วก็มาใช้งาน ผลที่ตามมาก็คือใช้งานไม่ได้เลยครับ แล้วท่านผู้ชมทางบ้านล่ะครับ ได้เจอปัญหาอย่างเดียวกับเราหรือไม่ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ คราวนี้เมื่อใช้ไม่ได้เราก็เลยจำเป็นที่ต้องออกแบบ ใช้งานเองครับ เพราะว่า เราก็เจอปัญหามา แบบเดียวกัน ลุยเองสร้างเองกันเลยครับ
inverter 10,000 วัตต์นะครับ เป็นแบบ Modify Sine Wave นะครับ ตอนนี้จะลอง ปั๊มลม ที่ใช้ในอู่นะครับ ตัวนี้เราต่อเข้ากับ inverter ทั่วไปในท้องตลาด 6,000 วัตต์ก็ยังตัดเหมือนเดิม นะ ตัวนี้ 5,000 วัตต์ peak 10,000 วัตต์เนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะว่าไปแล้วก็น้อยกว่าของตลาดนะครับ เรามาดูกันว่ามันจะทำงานได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ 24 โวลต์พร้อมนะครับ นี่ออสซิลโลสโคปนะมินิ ส่วนนี้ชุด control นะครับ เป็น drive gate นะครับ อันนี้เป็น IGBT 22 ตัวนะครับ อันนี้แอมมิเตอร์นะครับ สีน้ำเงิน อันนี้เบเกอร์ แล้วก็ อันนี้ หม้อแปลงขนาดใหญ่ครับ ประมาณ 150 แอมป์ อันนี้ คาปานะครับ เดี๋ยวเรามาต่ออ่ะเสียบปลั๊กเลย ตัวนี้มอเตอร์เหมือนของง่ายนะครับ แต่ว่า inverter ขนาด 6,000 วัตต์ที่นำซื้อมาเนี่ยครับ ใช้ไม่ได้ครับ ตัดตลอดเดี๋ยว นะเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับ ตรงนี้นะครับ วัตต์อยู่ไหนล่ะ ใช้ไฟ 5.2 แอมป์นะครับ เฮิร์ตได้ทั้ง 50 วัตต์ ไม่เห็นนะต้องคูณเอานะครับ มอเตอร์ เจอละ ไม่ถึง 1 กิโลวัตต์นะครับ แต่แรงกระชากทำให้ inverter ที่ซื้อมา ตัดตลอดครับ ใช้ไม่ได้เลยครับ เราก็เลยต้องสร้างขึ้นมาเองครับ ด้วยทีมช่างของ Hi-Winch นะครับ เปิด main breaker ครับ โอเค ตอนนี้สวิตช์ยังไม่ได้เปิดนะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์ นี่ทำงานแล้ว ดูว่ากินกี่แอมป์ กี่แอมป์ 14 แอมป์นะครับ ลองปิดอีกทีดิอ่ะปิดสวิตช์ เปิด กระชากไปถึง 40 กว่าแอมป์นะครับ แล้วก็ ทำงานต่อ เดี๋ยวเรา มาดูโวลต์นะครับ ตอนนี้โวลต์เหลือเท่าไหร่อ่ะ กดจิ้มเลย ตาม เอาอ๋อ เป็น DC อยู่ เป็น AC แล้วเหลือ206ครับ ดึงไฟใช้ได้ทีเดียวครับ ตอนนี้แอมดึงไปที่21นะครับ20 21นะตัวนี้นะครับตัวนี้20 21อุณหภูมิยังนิ่งครับ ไม่มีผล วนมิเตอร์ออก คราวนี้มาลองตู้เชื่อมเลยดีกว่า24 โวลต์นะครับ ตู้เชื่อมนะครับซึ่งปกติเนี่ย inverter ทั่วๆไปยังไงก็ใช้ไม่ได้ครับ 6,000 7,000 วัตต์ก็ยังไงก็ใช้ไม่ได้ อ่ะเปิดสวิตช์เลย เชื่อม เสียง inverter ทำงานแล้วนะครับ นี่ พอก่อนเชื่อม เรียบร้อยเดี๋ยวมาดูแอมสิว่ากินกี่แอม เชื่อมเลย53 แอมป์อุ้ยไม่ระคายผิว แอมอยู่นี่นะครับกินไป1 กิโลวัตต์ ลองเชื่อมให้มันติดสิติดตะกี้มันดึงไปเท่าไหร่ แอม DC นะครับ เรียบร้อยดี จบการแข่งขันอ่ะโอเคทีนี้เรามาเชื่อมตู้ใหญ่ขึ้นครับ เป็น ตู้เชื่อมแบบ CO นะครับ250 แอมป์ รุ่น MIX 250 GS นะครับ เรามาดูว่าตู้ใหญ่ขึ้นขนาดนี้ มันจะไหวหรือไม่นะครับ เป็นตู้เชื่อมของ Lion นะครับ MIX 250 IGBT DC Inverter นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าใหญ่ขนาดนี้เชื่อมไหวหรือไม่อ่ะเปิด เติบ โอเคไฟมาแล้ว นะ แค่ยังไม่ได้ทำอะไรก็ล่อไป6 แอมป์แล้วครับ เลือกโหมดถูกแล้วเนาะ โวลต์21โอเคอ่ะเชื่อมเลยดูที่ CO ได้ไหม โอ้ไม่ระคายผิวแฮะ ไม่ระคายผิว พอก่อนมาดูแอมป์เครื่องใหญ่ครับว่ากินเท่าไหร่ครับ70ครับกินมากกว่าเดิม โอเค อ่ะเชื่อม สม ให้ค่อยสมค่อย เสียเวลาไปเยอะในการออกแบบแล้วมันใช้ได้ค่อยหายเหนื่อย ลุย ล่อตัวดัดเลยทีนี้ อ่ะกด ช้ากว่าฮะ มอเตอร์ตัวนั้น3กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวมาดูว่า ไอ้ตัวนี้ดึงไปกี่แอมป์ อ่ะ95แอมป์40แอมป์ เกือบ100แอมป์เนี่ย